สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ป้าบนคนอีสานก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่บ่ำเนาะค่ะ แม่บ่ำเพิ่นฝันว่า ผัวเพิ่นเอาเมียน้อยค่ะ ในความฝันเพิ่นนั่น เพิ่นก็ได้ผัวโหลดค่ะ ในความฝัน เพิ่นก็ได้ผัว บ้านนี้ผัวก็ไปมีเมียน้อยก็ถือกันค่ะ ไปไสไปนำกันบ่เว้าบ่ว่าให้กัน มีความสุข พากันไปเลาะห้วยเลาะห้องค่ะ ในความฝันเพิ่นก็พากันไปเลาะห้วยเลาะห้อง กลับขึ้นมา เทิงเมียน้อยเทิงผัวค่ะ ก็มาพ้อ งัว เรื่องราวความฝันของแม่บั่มสิเป็นไปจังไดค่ะ เพิ่นสิให้โตใดโตเด็ดเด็ดดีๆโตใดค่ะก็ไปติดตามเบิ่งเรื่องราวความฝัน ของแม่บั่มเนาะค่ะ ว่าเพิ่นจะให้โชคตัวใดค่ะ สวัสดีค่ะแม่บั่มค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะมื้อนี้ก็ได้ยินข่าวว่า แม่บั่มเพิ่นฝันเนาะค่ะ เรื่องราวความฝันของแม่บั่มเพิ่นสิฝันไปจังไดก็แก้ให้ท่านผู้ชมเราฟังแหน่ค่ะ
จ้า จักอันฝันนี่ก็เริ่มต้นว่าจักสิฝันว่าจังไดไป หันไปนี่เพิ่นว่าไปได้ผัว
ค่ะ
ไปได้ผัวไปได้ผัวมา ผัวผู้เดียวนี่ล่ะบัดไปมาผัวไปเอาเมียน้อยอีก
ค่ะ ในความฝันว่าได้ผัวเนาะค่ะ
ไปเอาผัว
ค่ะ
ก็มันก็ไปพากันไปเที่ยวหันเที่ยวนี่ พุ่นน่ะลงน้ำลงห้วยไปทั้งแม่น้อยแม่ใหญ่ไปนำกัน
ค่ะ
บัดนี้ล่ะว่า ขึ้นมาจากเที่ยวแล้วเรียบร้อย
ไปเที่ยวบ่นี่ค่ะ
ขึ้น ไปเที่ยวไปลงห้วยลงห้วยลงหองไปสิ
โอ้ไป หาปูหาปลาน้ำห้วยน้ำหอง
แต่หากบ่ได้หาแต่ว่าไปจังซี่ไปนำกัน
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวไปเล่นป่าจังซี่นะบ่ได้ไปหาหยังแต่ว่าหากไปนำกันทั้งสอง
ตั้งไปเที่ยว
ตั้งไปก็ ลงห้วยไปพุ่นนั่นก็บัดนี้ก็กลับมาคือเก่าก็มาขึ้นหม้องสิลงหม้องที่แรกน่ะ
ค่ะ
อันก็มาพ้อ
ไปนี่ไปกับไผค่ะ
ไปผู้เดียวโอ้ยไปกับผัวไปกับผัว
ไปกับผัว
แต่บ่ผัวนี่ดอกจักผัวจะยามใด
ผัวในฝัน
ผัวในฝันจักยามใด
ค่ะ ผัวได้ผัวในฝัน
แม่น
บ้านนี้ผัวนั่นกะพาไปเที่ยวห้วยเที่ยวหอง
แม่นจักไปจังใดแบบ ก็ไปได้เมียอีกเมียน้อยเพิ่นผู้หนึ่งน่ะ
ค่ะ
ก็ได้ไปนำกัน
เมียน้อยนั่นได้ไปนำแม่บ่
ไป นำกัน
ไปทั้งสามเนาะบัดเนาะค่ะ
ไปทั้งสามทั้งผัวทั้งเมียน้อยทั้งผัวไปนำกัน
ค่ะ
ไปแล้วบัดสิกลับมาจังใดล่ะบัดมาพ้องัว
ค่ะ
งัวเพิ่นว่า ฮบฮบอัน 462เด้อเพิ่นว่า
462
เออ462
งัวปากเป็นบ่คุณแม่
เอ้า งัวแถวนี้ปากเป็นบ่เนี่ยว่า
ค่ะ
ก็บ่ทันได้เชื่อเพิ่นดอกว่าเออมึงมาก็มากูสิลองซื้อเบิ่งก่อนดอกแต่กูถูกว่าสิว่าจั่งซี้
ค่ะ
เอาไปมา จ้างไปจ้างไปงัวก็หาย อันผัวก็จักไปไสเมียน้อยก็จักไปไส ตกใจตะลึงขึ้นมาหูมาเกิดหัวกูได้ผัวสองตัวนี่ว่ะ
ค่ะ
อืม
ในความฝันนั่น
เออเมียสองตัวนี่ว่ะ
เมียสอง
เมียสองผัวหนึ่ง
บ้านนี้ก็พาไปเที่ยวห้วยเที่ยวห้องแม่นบ่ค่ะ
แม่น
บ้านนี้เที่ยวไปเที่ยวไป ก็ขึ้นมา
ขึ้นมาความเก่าน่ะ
กองเก่า
มาพ้องัว
มันเป็นห้วยเป็นห้องแม่นบ่ค่ะ
เป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องห้องหน้าห้องไห้ห้องนี่นะ
ค่ะ
ห้องบ่ใหญ่
บ้านนี้ก็ไปพ้องัวกินหญ้าหรือว่างัวกินน้ำค่ะ
งัวมันยืนอยู่
ยืนอยู่
ยืนอยู่ตั้งหน้ามาเฮาน่ะ
ยืนตันหน้าเลยตั้งหน้าเขามาหา
ตั้งหน้าหาเฮาแต่ว่ามันบ่สนเฮาดอก
ค่ะ
มันได้เว้า
มันหักเป็นหนามาหาเฮา
มันตั้งหน้าขึ้นมาหาใส่เฮาเนี่ยแต่ว่ามันบ่ย่างมาอยู่เฉยๆมัน เขาขึ้นมาแล้วมันก็ว่า462เด้อเพิ่นว่า อ่ะงัวปากเป็น ว่าแต่ฝันมาคือ
ค่ะ
ปากเป็นตัวบ่
เพิ่นก็งัวเพิ่นก็ว่าปากเป็นตัวฉันก็จางไปเลย
งัวเพิ่นก็ว่าปากเป็นตัว
เอองัวเพิ่นงัวเว้าเอง
ค่ะ
งัวเว้าเป็นปากเป็นตัวเพิ่นว่าก็เออ มีแต่หันมาก็จางไปจางไปงัวก็บ่เห็น
บ่เห็นฮอดงัวบ่เห็นฮอดคน
บ่เห็นฮอดผัว
ผัวก็บ่เห็นเมียน้อยก็บ่เห็น
บ่เห็นหายไปเลยไปเบิดทั้งสองทั้งสามเขาก็แต่เขามาพี่ละเขาก็มาเฮียนเฮาพี่ละแต่ว่าพวกนั้นจักหายไปไส
พ่อจะว่างัวบอกเลข
งัวบอกเลยแล้วก็พากันจางไปเลย
จางเบิด
จางไปเบิดเลยบ่เห็นหยัง
ดี
ค่ะ
ดีแล้วมันมาบอก
บ้านนี้เพิ่นเอาเมียน้อยเมียหยังจังซี่ กะ แม่บ่ำนี่ เป็นเมียที่เท่าไหร่ค่ะ
เมียใหญ่เมียที่หนึ่ง
เป็นเมียใหญ่เนาะ
แม่น
บ้านนี้เพิ่นกะแหละ
เพิ่นเอาแล้วเพิ่นก็ไปเอาเมียใหม่อีก
ก็ไปเอาเมียใหม่เขามาหาแม่บ่ำแม่นบ่ค่ะ
แม่น
ในความฝันนั่นก็บ่ได้ผิดได้เถียงกัน
บ่ดีกันดีกันตลอดบ่ได้ฮ้ายกัน
ค่ะบ่แม่นสุขที่เขาบ่ฮู้แม่บ่
จังว่าติล่ะ
เพราะว่าบ่ว่าเรื่องจริงหรือว่า เรื่องเล่นเมียน้อยกับเมียใหญ่สิบ่มักถือกันเนาะ
แม่นบ่ถือกันดอกนี่ถือกันไปนำกันองซององซองดีดี
เขาก็บ่ได้เว้าให้แม่แม่นบ่
บ่ได้เว้าหยังบ่ได้ฮ้ายกันหยังวะ
แม่ก็บ่ได้เว้าหยังให้เขา
บ่
ซื่อๆอยู่
อยู่ซื่อๆไป
ถือกันไปนำกันได้ด้วย
ไป นำกันเรื่อยๆไปเรื่อยๆบ่ได้ผิดกันเถียงกันหยังบ่ได้ฮ้ายกันหยัง
ค่ะ ผัวก็บ่ว่าหยัง
บ่ผัวก็ยิ้มสู้เสยไปนำกันอลอด
ค่ะ เพิ่นก็บ่ได้ว่า
แล้วก็ว่าแต่ผัวผัวว่าแต่ผัวผัวก็บ่ได้จับบ่ได้บายบ่ได้ซุนชิงบ่ได้หยังจักอันแต่ว่ารู้จักว่าแต่ผัว
ค่ะหากบ่ได้อยู่ได้นอนนำกันบ่ได้เฮ็ดหยังกัน
บ่
ฝันขึ้นมาก็เป็นผัวเป็นเมียกันเลย
แม่นเริ่มต้นขึ้นมันก็มันเป็นผัวเป็นเมียกันเลย
ค่ะก็มีความสุขบ่ได้เถียงบ่ได้หยังหากินหาอยากสู่กันจังซี่บ่ค่ะ
แม่น
หากินหาอยากสู่กันกินก็บ่เคยได้เถียงกันผัวก็บ่ได้เว้าให้แม่นบ่
บ่ได้บอกกันเจ้าความ เมียน้อยก็บ่ได้ให้แม่ก็บ่ได้ให้บ่ได้ให้ไผเจ้าความ
ค่ะ คือจังเพิ่นสิพาเฮาไปเอาสุขเนาะเพราะว่า
จังว่า
พ่อเห็นงัว
เพราะว่าขึ้นมาแล้วก็พ้องัวนั่นนะมองงัวก็บอกว่าดี
ค่ะ เพราะว่า เลาะเที่ยวมาม่วนแล้วบาดนี้ถ้ามาพ้องัวเนาะ
งัวเขาบอกเป็นโอ้จับเจือ
ค่ะ งัวก็ปากเป็นเนาะ
บ่ได้ถามเพิ่นบ่ได้ถามเอ้างัวคือบ้านนี่คือปากเป็นปากเป็นตัวเพิ่นว่า
อันงัวบ่ตอบนี่คือ
เอองัวตอบ
ค่ะงัวเพิ่นก็ตอบว่าปากเป็นตัวเนาะ
ปากเป็นตัวเพิ่นน่ะ
ค่ะ
ก็เลย จางไปจางไปก็หูเมื่อขึ้นมานะ
ค่ะ บ้านนี้ บ้านเลขที่ของแม่ตัวใดคะ
87จ้ะ
87
แม่น
อายุของแม่
68
68ก็แม่ก็มักบ่โตเพิ่นบอกนะ
ก็คิดว่าสิลองมึงอยู่
ค่ะ ลองเบิ่งจักใบเนาะค่ะ
จ้ะก็สิลองมึงอยู่เที่ยมัน
ค่ะ เพราะว่างัวปากเป็นเนาะแม่เนาะ
แต่ว่างัวปากเป็น เฮ็ดจั่งใดมันก็จั่งซั้นตั่วมันก็
ค่ะ
เที่ยเพิ่นให้โชคให้ลาภจั่งซั้นแหล้วล่ะ
ค่ะ
ก็สิลองเบิ่งอยู่
ค่ะ
อืม
เรื่องราวความฝันของแม่มีหยังสิเพิ่มเติมบ่ค่ะ
มันมีแค่นี้ติ
มีแค่นี้เนาะ
จ้ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณความฝันที่แม่มาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมของเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะ
จ้ะ
สวัสดีค่ะแม่บ่ำค่ะขอบคุณค่ะสรุปตัวเลขของแม่บ่ำเนาะค่ะ
จ้าจ้าจ้า มา
แม่บ่ำ เพิ่นฝันในความฝันเพิ่นเพิ่นก็มีผัว บ้านนี้ผัวเพิ่นก็ไปเอาเมียน้อยค่ะ ผัวเพิ่นก็มีเมียน้อยเนาะค่ะ ก็ถือกันไปไสก็ไปนำกัน บ่เคยผิดกันค่ะ ผัวก็พาไปเลาะห้วยเลาะหอง ไปเลาะเล่นค่ะบ่ได้ไปหาปูหาปลาไปเลาะเล่นไปชมวิวเล่นเพิ่นว่าค่ะ กับเมียน้อยไปนำกัน3คนค่ะ เลาะกลับขึ้นมาค่ะ แม่บ่ำก็เลยมาพ้อ งัว งัวก็เว้าเป็นค่ะ หันหน้าใส่กันกับงัวงัวก็ว่า462ค่ะ462แม่บ่ำก็งึดค่ะห้วย งัวบ้านเพิ่นก็ปากเป็นบ่นี่เพิ่นว่างัวก็เรียกว่าปากเป็นค่ะงัวก็ตอบเพิ่น เลขของเพิ่นก็462เลขอายุของแม่บ่ำเนาะค่ะ68ปีค่ะบ้านเลขที่ 87 ค่ะ วันที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนำแน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้า พบกันใหม่โศกโศกหมันหมานลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังกับตัวเลขของแม่บ่ำเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ